ข่อยปลงแล้วเพราะว่า ถืออะไรมันกันหนัก อย่างเดียวที่เราทำได้คือภาวนาภาวนาให้ฟ้าท่าน ส่งโอกาสมาให้เราได้ ประสบสิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่อยากได้คือว่าไม่อยากได้พี่น้องแค่อยากอยู่กับลูกกับเต้าแค่นั้นอย่างอื่นไม่ได้อยากได้เลยเลยนะครับเพราะตอนนี้ตอนนี้มีหมดทุกอย่างแล้วจริงๆตอนนี้คือตอนนี้คือมีหมดทุกอย่างแล้วอย่างอย่างที่มีคือ อยาก กินข้าวกับลูกอยากอันนี้ก็รู้แต่ว่าบางที่มันก็มีอุปสรรคเนี่ยกับเป็นอย่างกับคนนอกกันสัตว์หลัก แต่สักสักวันต้องเป็นวันของเรานะครับสักวันมันต้องเป็นวันของเราซึ่ง บางคนมองว่า อ่า เห็นบ่ล่ะมันมีเงินมันเกิดมีความสุขความสุขเรามีนะแต่อาจจะไม่เต็มร้อยเพราะว่าความสุขของเราอยู่ที่ครึ่งหนึ่งอยู่กับลูก ครึ่งหนึ่งคือความสุขของชีวิตเราแต่อีกอีกครึ่งชีวิตเรามันอยู่กับกับคำว่าลูก มันปฏิเสธไม่ได้ว่า มันปฏิเสธไปได้ว่าเขาจะคือต้องลูกเพราะเขาหักลูกเขา นอกจากซุ่มสิบหักลูกเฮ็ดแบบไม่คิดถึงลูกอ่ะคือคนที่ไม่รักลูกแต่เราเนี่ยทำอะไรเนี่ยเราคิดแล้วว่า หนึ่งสองสามสี่อะไรจะตามมา ใช่ไหมเรารู้ ข่อยบอซีเรียสเพราะว่า ข่อยคือจังตัวข่อยนี่ข่อยก็เติบโตมาได้โดยที่พ่อแม่ข่อยบ่ได้เลี้ยงข่อยยังเป็นบุคลากรที่ดีต่อสังคมได้ข่อยสามารถใหญ่มาได้โดยที่พ่อแม่ข่อยบ่ได้เลี้ยง ข่อยใหญ่มานำ ย่าข่อยเลี้ยงมา ผมไม่ได้เติบโตมาในครอบครัวที่มีพ่อแม่เลยแต่ทำไมผมสามารถเป็นคนดีได้ หนึ่ง แวดล้อมสอง จิตใต้สำนึกของเรา ถ้าเราจะไปบอกว่า เราเป็นเด็กไม่ไม่มีคุณภาพเพราะเราไม่มีพ่อแม่ไม่จริงเพราะฉันก็เติบโตมาในครอบครัวที่ไม่มีพ่อแม่ไม่เคยได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่เลยแต่เราใฝ่ดี เราใฝ่ดี เออเลือดเรามันดีเราใฝ่ดีเราก็เลยได้ดี เพื่อนฉันแต่ละคนมีแต่บอกว่ากูเป็นอย่างนี้เพราะว่าพ่อแม่กูไม่ให้ความอบอุ่น หยุด ฉันก็ไม่เคยฉันอายุยี่สิบห้าปีตอนเนี้ย ฉันก็ไม่เคยได้รับคำว่าอะไรคือคำอบอุ่นจากพ่อแม่ฉันก็ไม่เคยได้รับนะ ทุกวันนี้ก็ไม่เคยได้รับ ทุกวันนี้ก็ยังเหมือนว่าความอบอุ่นของเราสร้างจากตัวเราเอง ไม่รู้เพราะเราเพราะเราชินแบบนี้ความอบอุ่นมันเกิดจากตัวเรา ไม่ได้เกิดจากคนอื่น พ่อแม่ก็ สมมติก็ต้องบายบายซีซียูนาระซีเซียลังวังอยู่แล้ว